เดี๋ยวอีกคนนึงครับผม พี่ชู หน้าบ้านการส่งเอกสารเป็น สีแล้วหรือส่งนกีโซดามาปี สาวทับ
ตกกงเอาเส้นเรื่องเกี่ยว
สีตั้งเจียว
เว้าส้มพังกวางสี่ขัง
วังสีขาโอ้วังสีขา สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการนะครับผมสมโภชดาวอังคารนะครับวันนี้นะครับผมเราก็ได้เชิญช่าง ทีมงานสมโภชคาร์เตอร์สาขานครราชสีมาซูเปอร์ชาวดาแม็กมาคุยกันนะครับมาขอเชิญสี่ท่านครับผม ครับเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์เหมือนเดิมนะครับผมมาเริ่มที่คนแรกเลยครับน้องฟ้านะครับ ขัดสีซุปกีสปดาแอนด์ฟราแอนด์ซีแอนด์สตูดิยู
อ๋อ ห่อ
โฮ
ช่อเชียงไหลอ่ะ
เชียงไหล
Yeah,
โอ้ เชียงไหล
yeah, I'm fine and thank you and you.
I'm fine and thank you and thank you
Yeah.
โอเคเดี๋ยวเรามาพี่เต้เลยนะครับดูแลห้องเครื่อง อยู่ที่หงฮีหา หำโฮ หำ แม่ เมียดู
我怕海
ยีหา
ยังทั้ง
จังคัง จังคัง
这场
โอ้
哦，
จังคัง
听听听。
จิงเค้งอ๋อจิงเค้งฮือจิงเค้งฮือโอเคเดี๋ยวอีกคนนึงครับผม พี่ชู หน้าบ้านการส่งเอกสารเป็น สีแล้วหรือส่งนกีโซดามาปี สาวทับ
ตกกงเอาเส้นเรื่องเกี่ยว
สีตั้งเจียว
เว้าส้มพังกวางสี่ขัง
วังสีขาโอ้วังสีขา สีข้างคะอ๋อ
เว้าโดยติดต้นหูกวางไม่สวย
ตัวหูกวางตัวหูกวางโอเคเดี๋ยวทางน้องเอ็มนะครับผม ครับ
不指甲了。
โอ้ เดี๋ยวจะถามรวมๆนะครับ ว่า สบายใจไหมทำงานที่นี่นะครับ สล็อต ปัน มะ
No.
no no
No.
no แตก
Oh yeah, yeah.
แตก
โอ้
No, no, no.
โอ้โอ้
วัว
บัว
โอ้
พีจี
บัวพีจี
วัวพีจี
บัวพีจี
วัวพีจี
อ๋อสาวทำ
สเก็ตเตอร์
สเก็ตเตอร์
กระทิง
กระทิง อ๋อ โอเค โอเคโอเค
โบนัส
บง
โบนัส
โบนัส
โบนัสโบนัสโบนัสแตก
โบนัส บลัสแตก
โบนัสแตก
บลัสแตก
มนุษย์
บอทุด
มนุษย์
บอทุดโอเค โอ้โหวันนี้เราได้ความรู้เยอะมากๆครับกับทีมชาติของสมโภชคาร์เซ็นเตอร์ของสาขานครราชสีมาครับเดี๋ยว EP ที่ 3 เราจะมาเจอกับพนักงานทำความสะอาดที่สมโภชคนเดียวโดดๆเดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP ที่ 3 ครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย